สวัสดีครับโค้ชนะครับจากโรงเรียน Krutoo Homeschool นะครับวันนี้นะครับโค้ชก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับที่จะมาช่วยในการทำข้อสอบ Math IGCSE นะครับในเรื่องของ Similar Shape นะครับเรื่องนี้นะครับนักเรียนจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างผิดกันเยอะนะครับก็เพราะว่าในเรื่องของ Similar Shape เนี่ยมันจะมีทั้งการขยายของครับความยาว length นะครับมี scale factor of length scale factor ของ area แล้วก็ scale factor ของ volume เพราะฉะนั้น information ในโจทย์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากก็นักเรียนก็จะสับสนว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะเป็นเทคนิคที่ใช้ได้กับทุกข้อเลย ซึ่งจะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนที่กำลังจะสอบในรอบ Jan ที่มี mock up นะครับก็คือจะเป็น year 10 กับ year 11 ที่จะต้องมี mock แล้วก็จะทำ รอบจริงในรอบ June ที่ 24 นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูเทคนิคของโค้ชนะครับเทคนิคนี้นะครับเน้นอีกทีนะครับเป็นเทคนิคที่ทำได้ทุกข้อเลย แล้วก็ทำให้นักเรียนไม่สับสนกับโจทย์ที่ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงนะครับสร้างเป็น table นะครับเทคนิคของครูอ้นก็คือ1เราก็สร้างเป็นตารางก่อน ตารางก็มีสองคอลัมน์เพราะว่าคอลัมน์แรกนี่ก็จะพูดถึงนะครับshape A หรือว่า vase A ตรงนี้ครับ แล้วก็คอลัมน์ที่2เนี่ยก็จะเป็นของรูปที่ 2 หรือว่า shape ที่ 2 แล้วก็เขียนตามไปเลยนะครับก็ vase A แล้วก็ vase B อย่าเพิ่งไปดูโจทย์ครับเพราะโจทย์ information เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ทำออกมาเพิ่มอีก3 row นะครับอีก3 row ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของอะไรนะครับ ความยาวก็คือ length นะเราก็เติมไปครับ length นะ แล้วก็area แล้วก็มีอันสุดท้ายคือ volume นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มดูว่าโจทย์ในแต่ละส่วนนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็สังเกตเทคนิคนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือดูไอตัวunit ด้วยนะครับ ก็คือ cm power 1 นี่คือความยาว length แสดงว่าต้องเป็น information ของ row ที่ 1 นะครับ อย่างเขาให้รูป vase A มาหรือว่าแจกัน A เนี่ยยาว 10 cm แล้วก็เติม 10 ตรงนี้ ใช้ไปแล้วก็ติ๊กออกนะครับ มันจะได้ไม่งงแล้วก็ vase B นะครับ ก็คือ cm ธรรมดา power 1 ก็ unit มันเป็นความยาวก็เติมเลข 15 ตรงนี้นะครับก็ติ๊กออกไป โอเค ทีนี้เราก็มาดูต่อว่า เอ๊ะ มี information ต่างๆ ที่โจทย์เรายังไม่ได้ใช้มีอะไรบ้าง มีส่วนนี้ครับ เขาบอกว่า difference ระหว่าง volume ของ vase A กับ vase B เนี่ยคือ 1997 สังเกตเห็นไหมครับว่าอันนี้มันมี cm cube cm cube แปลว่าเขาให้ information เกี่ยวกับ volume มา แสดงว่าในข้อนี้ไม่มี cm square เลย แสดงว่าrow ที่ 2 ตัวนี้เราตัดทิ้งได้เลยนะครับ เราไม่ได้สนใจ แต่ว่าข้ออื่นเนี่ยก็อาจจะมีเขาถามถึง area เราก็ต้องใช้ row ที่2ก็ต้องดูนะครับ อันนี้ก็ตัดออกไปได้เลยเราจะได้ไม่งงหลังจากนั้นก็ไปดูที่คำถามของโจทย์ครับ เขาบอกว่าให้เรา calculate volume ของไอ้ shape A หรือว่าแจกัน A เนี่ยครับ เราไม่รู้ใช่ไหมครับ แล้วก็เซตให้เป็นตัว x นี่ ก็ใส่เป็นตัว x หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ให้ความแตกต่างระหว่างvase A กับ volume ของ vase B ลบกันได้ 1,997 เราต้องใช้ตัวนี้แปลว่าเราก็ต้องไปหา volume ของครับ B ให้ได้ การที่เราจะหา volume ของ B ได้เราต้องไปรู้อะไรก่อนครับ scale factor ของ volume ถ้าเกิดเราอยากรู้ scale factor ของ volume มาหาไม่ได้เราก็ต้องไปดูอันแรกที่เรายังไม่ได้ใช้ถูกไหมครับ ก็ไปหา scale factor ของ length วิธีการรู้ว่า รูป A หรือว่า shape A ไป shape B เนี่ย enlarge 4เท่าก็เอารูปเอาค่ามากเนี่ย over หารค่าน้อยเป็น scale factor นะครับ เป็นค่า k k ก็จะเอา 15 หารด้วย 10 ซึ่งก็จะออกมาเป็น 1.5 นะครับ อันนี้สำหรับถ้าเกิดโจทย์ข้ออื่นนะครับ ที่เขาถามถึง area scale factor ของ area ก็จะเป็น k square นะครับ ก็จะเท่ากับ 1.5 ทั้งหมดกำลัง 2 ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะแล้วก็เราใช้อันเนี้ยคือ scale factor ของ volume ก็จะเป็น k cube ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.5 นะฮะทั้งหมด power cube แปลว่าอะไรครับ แปลว่าครูสามารถหา volume ของ waste B ได้ ก็เอา x คูณด้วย 1.5 power cube นะเราก็จะได้เติมช่องนี้ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น 1.5 นะฮะทั้งหมดpower cube คูณกับ x ทีนี้เราก็สามารถใช้ information สุดท้ายแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่เป็น key point ของเราเลย เขาบอกว่าเอา volume ของ shape B ลบกับ A เนี่ยจะห่างกันด้วยเท่าไหร่ครับ 1,197 เราเห็นได้ชัดว่า B มันต้องใหญ่กว่า แล้วก็ต้องเป็นตัวตั้งด้วยนะ ผิดอีกใครเอา x ลบตัวนี้ก็ผิดอีก แล้วก็ต้องดูรูปด้วยครับ เห็นสังเกตว่ารูป B มันใหญ่กว่า แล้วก็ต้องเอาตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป็นตัวตั้งก็เป็น 1.5 นะครับ ทั้งหมด power cube x แล้วก็ minus กับvolume ของ A ก็คือ waste A คือ x นะครับ ก็เซตเท่ากับตัวเนี้ยครับ 11 97 ครับนี่ตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ ใช้ทุก information แล้ว แล้วก็ไม่สับสนว่าเราจะเริ่มต้นยังไง เพราะว่ามาถึงให้วาดตารางตามเทคนิคที่ครูอ้นบอกเน้นนะครับ ใช้ได้กับทุกข้อเลยนะหลังจากนั้นเราก็คลิก algebra ธรรมดาครับ กด calculator เลยครับ 1.3 1.5 power 3 ก็จะได้ออกมาเป็น3.375 x นะครับ ลบ x นะครับ จะเท่ากับ 1197 แล้วก็ทำ algebra ธรรมดาเลยครับ ก็ลบ3.375 ลบ 1 x ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ 2.375 x นะครับ ก็จะเท่ากับ 1197 นะครับ so far x ก็ย้ายข้ามไปครับ ก็จะเป็น 1197 นะครับ over 2.375 ก็กดออกมานะครับ นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น 504 ก็ทำให้เราได้ว่า volume ของแจกัน A เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 504 นะครับ เพราะนั้นก็คือสรุปเทคนิคในเรื่องของ similar shape นะครับ มาถึงอย่าเพิ่งไปสนใจ information สร้างเลยครับtable เลยนะครับ ก็ shape A shape B แล้วก็เขียน row top row ก็คือlength นะครับ second row ก็คือ area แล้วก็ third row ก็คือ volume แล้วก็หลังจากนั้นก็ fill information ที่เขาให้ แล้วก็หา scale factor นะครับ อย่าลืมนะครับว่า scale factor ของlength เนี่ยจะให้เป็น k แล้วก็ scale factor ของ area ก็เป็น k square แล้วก็ scale factor ของ volume ก็เป็น k cube แล้วก็สามารถลิงก์กันไประหว่างความยาว area แล้วก็ volume ได้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ครูอ้นเน้นแล้วก็การันตีนะครับ ใช้ได้กับทุกข้อเลยนะครับ เพราะนั้นแล้วก็ไม่สับสนนะครับ นั่นก็คือการสร้าง table แล้วก็ค่อยๆเติมนะครับ information แล้วก็หา scale factor นะครับ เพราะนั้นวันนี้นะครับครูอ้นก็ขอฝากเทคนิคดีๆนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ทุกข้อและเป็นข้อที่ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ ในทุกเรื่องนะครับใน topic ใน IGCSE นะครับเราก็จะมีถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับว่าเทคนิคในแต่ละ topic ที่ไม่ใช่เรื่องนี้นะครับมีอีกไหมคำตอบคือมีมากมาย เพราะว่า ครูอ้นมีคอร์สของ Top Math IGCSE นะครับก็จะมีครูอ้นครูส้มครูซี่นะครับช่วยกันสอนครับจากประสบการณ์ 10 ปีเนี่ยมากกว่า 10 ปีนะครับแล้วก็สรุปเทคนิคต่างๆ ในการพิชิตข้อสอบนะครับแล้วก็เป็นคอร์สที่รับรองผลนะครับให้นักเรียนได้เกรด 9 หรือ A star แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอ้นขอจบจากการนำเสนอเทคนิคดีๆ ในการพิชิตข้อสอบ Math IGCSE นะครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ